เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้กองพัสดุและทรัพย์สิน ขอเริ่มต้นด้วยการนำเสนอหัวข้อหลัก ซึ่งเปรียบเสมือนกุญแจสำคัญในการปฏิบัติงานจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานภาครัฐ และเป็นการเปิดประตูสู่ความสำเร็จในการขับเคลื่อนภารกิจของหน่วยงานของรัฐ อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นคือ หัวใจของการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ
หลักการคือหัวใจสำคัญของการจัดซื้อจัดจ้าง ขอเน้นย้ำว่าหลักการนี้มิได้เป็นเพียงข้อบังคับตามกฎหมายเท่านั้น แต่เป็นเสมือนหัวใจสำคัญ และรากฐานของการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ การดำเนินการทุกขั้นตอน หากอยู่ภายใต้หลักการที่ถูกต้อง จะส่งผลให้การขับเคลื่อนภารกิจของหน่วยงาน เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ พร้อมทั้งธำรงไว้ซึ่งธรรมาภิบาล และสร้างความเชื่อมั่นของประชาชน ต่อการบริหารราชการแผ่นดินอย่างแท้จริง หลักการข้อแรกที่สำคัญที่สุด คือคุ้มค่า ความคุ้มค่าในงานพัสดุมิได้หมายถึงราคาที่ต่ำที่สุดเสมอไป แต่หมายถึงการที่พัสดุที่จัดซื้อจัดจ้างนั้น ต้องมีคุณภาพที่เหมาะสม มีราคาที่เหมาะสม และที่สำคัญคือต้องมีแผนการบริหารพัสดุที่เหมาะสมชัดเจน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดตลอดอายุการใช้งาน ตัวอย่างเช่น หน่วยงานต้องการจัดซื้อเครื่องถ่ายเอกสาร หากเราเลือกเครื่องที่มีราคาถูกที่สุด แต่มีค่าบำรุงรักษาต่อปีสูงมาก และมีอายุการใช้งานสั้น ย่อมถือว่าไม่คุ้มค่า ในทางกลับกัน การลงทุนในเครื่องที่มีราคาสูงขึ้นเล็กน้อย แต่มีประสิทธิภาพสูง มีการรับประกันที่ยาวนาน และประหยัดพลังงาน จะถือว่าเป็นการจัดซื้อจัดจ้างที่คุ้มค่า และเป็นไปตามหลักการที่กำหนดไว้มากกว่า หลักการข้อที่ สอง คือ โปร่งใส การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างจะต้องกระทำโดยเปิดเผย เปิดโอกาสให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรม ต้องมีการกำหนดระยะเวลาที่เหมาะสม และเพียงพอต่อการยื่นข้อเสนอ มีหลักฐานการดำเนินงานที่ชัดเจน และที่สำคัญคือ มีการเปิดเผยข้อมูลทุกขั้นตอน เช่น การประกาศเผยแพร่ราคากลาง ขอบเขตของงาน หรือ ที โอ อาร์ และประกาศผลผู้ชนะการเสนอราคา ในระบบ อี จี พี หรือเว็บไซต์ของหน่วยงาน คือการปฏิบัติเพื่อบรรลุหลักการโปร่งใสอย่างชัดเจน เพื่อให้สาธารณชนสามารถรับทราบและตรวจสอบได้โดยง่าย หลักการข้อที่ สาม คือ มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ประสิทธิภาพหมายถึง การดำเนินงานที่ถูกต้องและรวดเร็ว โดยมีการวางแผนล่วงหน้า เพื่อให้การจัดซื้อจัดจ้างเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และมีกำหนดเวลาที่เหมาะสม ส่วนประสิทธิผลหมายถึง การดำเนินงานที่ตอบโจทย์ความต้องการของหน่วยงานได้อย่างแท้จริง ดังนั้น ในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ต้องมีการวางแผนล่วงหน้า เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างต่อเนื่องและทันกำหนดเวลา รวมถึงมีการประเมิน และเปิดเผยผลสัมฤทธิ์ของงานที่จัดซื้อจัดจ้างด้วย
ตัวอย่างเช่น หากหน่วยงานต้องการจัดซื้อรถพยาบาล ประสิทธิภาพคือ การจัดซื้อแล้วเสร็จทันภายในเวลาที่กำหนด ส่วนประสิทธิผลคือ การที่รถพยาบาลดังกล่าว สามารถช่วยให้การขนส่งผู้ป่วย เป็นไปอย่างปลอดภัยและทันท่วงที
หลักการข้อสุดท้ายคือ ตรวจสอบได้ หลักการนี้สนับสนุนทุกหลักการที่กล่าวมา โดยกำหนดให้มีการเก็บข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุอย่างเป็นระบบ เพื่อประโยชน์ในการตรวจสอบย้อนหลังได้ทุกขั้นตอน โดยเอกสารทุกชิ้นที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างตามที่กฎหมายกำหนด เช่น รายงานขอซื้อขอจ้าง ที โอ อาร์ ผลการพิจารณา สัญญา และการตรวจรับพัสดุหรือเอกสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ต้องถูกจัดเก็บไว้อย่างถูกต้องตามระเบียบ สามารถค้นหาและตรวจสอบได้ทันที เมื่อมีการทักท้วง หรือการตรวจสอบจากหน่วยงานภายในหรือหน่วยงานภายนอก
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟัง หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ กองพัสดุและทรัพย์สิน ขอบคุณค่ะ